อ่ะคุณผู้ชมค่ะไปเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเดี๋ยวไหมจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไป วัดท้ายน้ำนะคะอำเภอพิจิตรโพทะเลนั่นเองค่ะ
ครับ
แต่ก่อนไปคุณพี่คะนี่
นี่ทางวัดท้ายน้ำนี่ที่จังหวัดพิจิตรนะฮะมีเหรียญหลวงพ่อเงิน
ใช่ค่ะ วันนี้นะคะมามอบให้แฟนๆ รายการ The People Show ค่ะสองท่านที่โทรเข้ามา
ใช่
แล้วบอกว่า วัดท้ายน้ำอยู่จังหวัดอะไรโอ้
โอ้อย่างนี้
ย้ำหลายรอบแล้ว
นี่คือ เหรียญหลวงพ่อเงินรุ่นเจ้าสัวเทพประธานพรนะฮะด้านหน้าเป็นหลวงพ่อเงิน
ค่ะ
ด้านหลังเป็นพระพิฆเนศ
มอบให้ฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่าย2ท่านแรกเท่านั้นนะคะที่โทรเข้ามา
ใช่ โทรเบอร์นี้เลยฮะด่วนเลยนะฮะสองท่านแรกโทรมาแล้วตอบว่าวัดท้ายน้ำนะฮะอยู่ที่จังหวัดอะไร
ค่ะ
0615788556 โทรไวตอบถูกสองท่านแรกเท่านั้นนะฮะ
สองท่านแรกค่ะ
ขอบคุณวัดท้ายน้ำด้วยนะ
ใช่ค่ะอ่ะไปชมสกู๊ปของวัดกันดีกว่าค่ะ
ช่วงเช็คอินที่วัดวันนี้เรามีบุญมาฝากคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมรายการกันค่ะ
ก็ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายวันนี้เป็นวันพุธที่ 17 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 ก็ได้ดำเนินการสร้างพระประธานในอุโบสถเป็นรูปหล่อหลวงพ่อชินราชซึ่งจะได้ประดิษฐานในอุโบสถของหลวงพ่อเงินพุทธโชติประจำอุโบสถวัดไทยน้ำวัดเก่าหลวงพ่อเงินเพราะฉะนั้นในงานนี้ก็ถือว่ามีญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้มาร่วมกันมากมายได้ทำการหล่อรูปจำลองหลวงพ่อพุทธชินราชและก็โมคคลาสารีบุตรเป็นที่เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วขอขอบอกขอบใจญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ได้ให้ความเมตตาอนุเคราะห์ร่วมเป็นเจ้าภาพในการเททองหล่อพระประธานประจำอุโบสถของวัดไทยน้ำของเราเพราะฉะนั้นญาติโยมท่านใดที่จะร่วมอนุโมทนาเพิ่มเติมก็ยังทำได้เพราะว่าในขณะนี้คณะช่างก็ได้ดำเนินการหล่อและก็ได้ดำเนินการตกแต่งเพื่อให้เข้ารูปทรงให้สวยงามสืบต่อไปคณะช่างได้ดำเนินการปฏิสังขรณ์อุโบสถของเราในตอนนี้พื้นเทเรียบร้อยหมดแล้วก็เหลือแต่เสาที่จะได้ดำเนินการก่อตั้งขึ้นมาแล้วก็ในอนาคตต่อไปก็คือจะได้ทำแผ่นฝ้าแล้วก็ทำจั่วทำหลังคาทำหน้าต่างประตูสืบต่อไปในอนาคตก็ถือว่าทุกคนมีส่วนร่วมแล้วก็ได้มีโอกาสได้ดำเนินการตามที่ท่านสาธุชนทั้งหลายได้เห็นอุโบสถของเราที่กำลังบูรณะปฏิสังขรณ์อยู่ในขณะนี้ในการบูรณะปฏิสังขรณ์อุโบสถหลังนี้ถือว่าเป็นโชคดีของพี่น้องท่านสาธุชนทั้งหลายบุคคลที่ได้มีโอกาสสร้างอุโบสถนั้นเพราะเป็นที่เกิดแห่งพระสงฆ์ไทยเราที่ได้ถือว่าอุโบสถนั้นเป็นแขนงหนึ่งที่พระสงฆ์เราถือกันเป็นหลักก็คือใครจะอุปสมบทก็ต้องบวชในอุโบสถญาติโยมท่านใดมีความประสงค์ที่จะร่วมอนุโมทนาในการสร้างอุโบสถนั้นก็ถือว่าเป็นบุญอย่างมหาศาลไม่ว่าจะเป็นช่อฟ้าใบระกา ประตูหน้าต่างถ้าท่านใดมีความประสงค์ที่จะร่วมเป็นเจ้าภาพก็ขอเรียนเชิญได้ทุกวันทุกเวลาเพราะว่าในการบูรณะปฏิสังขรณ์นั้นทางคณะช่างเราก็ได้ดำเนินการไปตามระเบียบตามวาระอาตมาก็จะได้ดำเนินการในการที่จะได้ให้เจ้าภาพได้มาร่วมกันบูรณะปฏิสังขรณ์โดยพร้อมเพรียงกันก็ขอเจริญพร
มหาบุญมุ่งศรัทธาสู่บุญใหญ่ ร่วมบูรณะอุโบสถเก่าแก่กว่า 71 ปี วัดท้ายน้ำ วัดเก่าหลวงพ่อเงิน อำเภอโพทะเล จังหวัดพิจิตร
สวัสดีค่ะดิฉันลุงวิการอมรบุญยสิทธิ์ทิพย์นะคะ ซึ่งเป็นโยมอุปถัมภ์ของวัดท้ายน้ำแล้วก็เป็นกรรมการของวัดท้ายน้ำมาหลายสิบปีแล้วค่ะ ซึ่งวันนี้เป็นวันดีที่เราได้มีเจ้าภาพที่ท่านมีจิตศรัทธา ได้เป็นเจ้าภาพหล่อพระพุทธชินราช เพื่อที่เราจะเอาไว้ในอุโบสถหลังใหม่ของวัดท้ายน้ำให้ลูกหลานที่เข้าไปอุปสมบทได้กราบไหว้พระพุทธชินราชองค์นี้ ซึ่งจะอยู่ในอุโบสถหลังใหม่ของวัดท้ายน้ำซึ่งตอนนี้อุโบสถของวัดท้ายน้ำของเราได้ 60% แล้วค่ะ ทุนทรัพย์ที่พ่อแม่พี่น้องได้โอนเข้าบัญชีบูรณะอุโบสถ เราจะเอาไว้บูรณะอุโบสถของวัดท้ายน้ำหลังใหม่ทุกบาททุกสตางค์ค่ะ เพื่อที่ว่าอุโบสถของเราจะได้เสร็จสมบูรณ์ และไว้เป็นที่อุปสมบทของลูกหลานสืบเนื่องต่อไปค่ะ ผู้มีจิตศรัทธาที่มาร่วมบุญนะคะ เราก็จะมีวัตถุมงคลของวัดท้ายน้ำส่งกลับคืนไปให้ท่าน ไว้บูชาเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจ เราก็จะเอาเงินตรงเนี้ยไปสมทบทุนบูรณะอุโบสถให้เสร็จสมบูรณ์เช่นกันค่ะ พ่อแม่พี่น้องที่มีจิตศรัทธามาร่วมบูรณะอุโบสถของวัดท้ายน้ำให้เสร็จสมบูรณ์ด้วยกันนะคะ เพราะว่าเป็นบุญใหญ่ค่ะ ต้องอาศัยพ่อแม่พี่น้องผู้มีจิตศรัทธาร่วมๆกันหลายๆฝ่าย อุโบสถของเราถึงจะเสร็จสมบูรณ์ไปได้ด้วยดี ขอกราบขอบพระคุณค่ะ